สาธารณสุขเล็งออกพรบคุมการตลาดควบคุมไม่ให้มีการโฆษณาหรือจ่ายเงินทางด้านการตลาดในส่วนของนมและอาหารสำหรับเด็กเล็กสกัดคนหันใช้แทนนมแม่ โมบายเอ็กซ์โปวันแรกศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คนแห่เข้าคิวซื้อมือถือราคาพิเศษผู้ค้าอัดโปรโมชั่นจูงใจให้ส่วนลดสูงสุด 50% คาด 3-6 ตุลาคมนี้เม็ดเงินสะพัด 1,500 ล้านบาท ภราดรรับการข่าวรายงาน BRN เตรียมปรับคณะพูดคุยยืนยันเดินหน้าคาดสัปดาห์หน้ารู้วันพูดคุยระบุมาเลเซียเป็นผู้แปลเอกสารข้อเรียกร้อง 5 ข้อเป็นภาษาอังกฤษ รองอธิบดี DSI เผยชุดสะกดรอยเร่งล่า 5 ผู้ต้องหาโกงภาษี 4,000 ล้านระบุ 2 คนหลบหนีไปฮ่องกงแล้วส่วนอีก 3 คนยังกบดานในไทยเชื่อเป็นตัวการหลักไม่มีบุคคลอื่นร่วมอีก
วันพรุ่งนี้ 4 ตุลาคมนะครับเริ่มแล้วนะครับกับโครงการเตรียมสมองพร้อมสอบ Peptein Genius Generation สู่คณะที่ใช่สาขาที่ชอบนะฮะแหมชอบมากนะฮะสู่คณะที่ใช่สาขาที่ชอบปีที่
ครับ
5 แล้วนะครับก็จะเริ่มจากภาคกลางพรุ่งนี้นะฮะ 4 ตุลาคมที่พารากอนฮอลล์ฮะ 4-8 ตุลาคมนะครับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมก็จะได้รับหนังสือคู่มือวิเคราะห์เจาะลึกข้อสอบความถนัดหรือวิชาเฉพาะของแต่ละคณะหรือว่าสาขาวิชาชีพนะฮะ
ครับ
ก็ติวกันสดๆฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มพรุ่งนี้น้องที่ลงทะเบียนแล้วอย่าลืมนะครับจะต้องแต่งชุดนักเรียนมาพกบัตรประชาชนแล้วก็ Peptein Genius Passport มาด้วยนะครับนี่นะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะ 4 ตุลาคมหลายท่านคงทราบแล้วนะครับกับโครงการ Genius Generation สู่คณะที่ใช่สาขาที่ชอบเปปทีนเขาจัดการ
ครับ
นี่เป็นปีที่ 5 แล้วนะฮะภาคต่อไปก็ภาคใต้วันที่ 19 ตุลาคมที่มหาวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีนะฮะสามารถสมัครได้นะฮะที่เว็บไซต์นะครับ pepteingenius.com เห็นไหมฮะ pepteingenius.com นะฮะ
FT แล้วก็ขีดก่อนแล้วค่อย genius.com
ใช่ขีดตรงกลาง ใช่ครับ
นะฮะ ดูข่าวต่างประเทศสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
มี สำนักงานสาธารณสุขท้องถิ่นของจีนเขารายงานมานะครับว่าต่อหัวเสือนะครับพิษร้ายแรงมากนะครับตอนนี้ต่อหัวเสือนะฮะอาละวาดไล่ต่อย คนจีนใน3เมืองใหญ่ของจีนนะฮะในมณฑลซานซี
อืม
ตั้งแต่เดือนโอ้โหดูแผลฮะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้มีคนเสียชีวิตเพราะถูกต่อหัวเสือต่อยแล้วเนี่ยนะ41 คน
โอ้โห
นะฮะ แล้วคนที่โดนพิษเนี่ยนะฮะ 1,675 คนโอ้โหคือ 1,675 คนนะฮะแล้วก็ตายไป 41 คนสาหัส 37 คน นี่นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้มันอาละวาดเยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะฮะ อากาศเนี่ยอบอุ่นก็เลยทำให้ต่อหัวเสือนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้ดี
อืม
นี่นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะชื่อมู่ชงหุยนะฮะ เขาถูกต่อหัวเสือต่อยที่ศีรษะแล้วก็ที่ขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ย3 เดือนแล้ว ยังขยับขาไม่ได้เลย
อื
โอ้โห
ม
โอ้
3 เดือนแล้ว
พิษมันร้ายมากนะฮะ
มันชาเหรอ
โอ้โหดู
ใช่คือพิษมัน
คือดูแผลนี่มันใหญ่นะ
พอคนแพ้แล้วเนี่ยนะฮะมันทำให้
อืม
อวัยวะการทำงานในร่างกายเนี่ยล้มเหลว
ครับ
บางคนถ้าแพ้มากก็ตายเลย
อืม
แล้วแผลดูสิฮะโอ้โหเป็นรูยัง
มันเป็นรูเลยนะ
เออ
กับถูกยิงเนี่ย
โอ้อันนี้ยังเบาอันนี้ยังเบา โอ้โห
ตัวต่อหัวเสือเนี่ยเกือบ4 เซนนะ
เหรอ โอ้โห
นี่
อื้อหือ
พรุนเลย
โอ้โห ดูแผลฮะ โอ้โห
โอ้น่ากลัวนะ โดนหัวด้วย ชาวไร่นะ
ใช่ ของไทยก็มีข่าวอยู่เนืองๆนะฮะเหมือนเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ย ที่พ่อแม่พาเด็กคนหนึ่งไปสถานที่ราชการแล้วเขาเข้าไปติดต่อ
อืม อืม
แล้วก็ปล่อยให้เด็ก4 ขวบนั่งรออยู่ข้างนอกก่อนเด็กก็นั่งอยู่บนแคร่นั่งอยู่กิ่งไม้มันตกลงมา
อืม โอ้โห
อืม
แล้วมันมีตัวต่ออยู่ด้วยโอ้โหตัวต่อมันแตกคือก็ต่อยเด็กคนนี้ใหญ่เลย
ครับ
อืม
พ่อเห็นพ่อก็วิ่งเข้าไปกัน
อืม
พ่อก็บาดเจ็บที่สุดแล้วลูกที่ถูกต่อยเนี่ยตาย
โอ้โห
เอา
ไปช่วยนั้นเด็กก็โดนเยอะแล้วสิ
เด็กก็โดนเยอะแล้ว
อืม ต้องระวังนะฮะ มาปิดท้ายเป็นคลิปแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นภาพที่ ได้มาจากกล้องบันทึกในรถยนต์กล้องหน้าของรถยนต์นะ
อืม อืม
เป็นรถคันหนึ่งที่ขับอยู่บนทางหลวงหมายเลข 24 มุ่งหน้าไปทางอำเภอสีคิ้วนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขากำลังขับไปปกติเนี่ยนะฮะ
มองดูทางขวาของจอนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะเห็นอะไรลอยมา มาละ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหเร็วมาก
รถใช่ไหมรถพลิกโอ้โห
ดูสิดู
อีก
นี่ที่ลอยมาโอ้โห
นี่
มันคืออะไรคุณบรรจง
เป็นรถกระบะจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้าม สวนมาแล้วก็กระแทกลงร่องกลางถนนนะแล้วพลิกคว่ำพุ่งเข้ามาใส่รถคันนี้แต่ว่าคนขับรถคันนี้เนี่ยสติดีมากเลยนะหักหลบทัน พอหักหลบทันปุ๊บใบปัดน้ำฝนทำงานเลยเห็นป่ะ
เปิดด้วยเปิดไปปัดน้ำฝนด้วย
เข้าใจว่าคงเป็นแบบระบบอัตโนมัติอะเซ็นเซอร์พอมีโคลนกระเด็นมาหน้ารถปุ๊บ
ฮะ เหรอ
โอ้
นี่หักหลบทัน โอ้โห
โอ้โห
แล้วคันที่ ภาพจากกล้องที่ติดกล้องเนี่ยก็เป็นรถปิกอัพ
พลิกคว่ำ
คันที่กระเด็นมาก็เป็นปิกอัพ
เออ
นะฮะแล้วดูสภาพนะฮะ
นี่โอ้โหนี่ภาพนี้ชัดเลย
โอ้โหทั้งคันเลย
นี่มาเร็วนะฮะ
หลายตลบเลย
หลายตลบแต่ปรากฏว่า คนขับเจ้าของรถคันที่ตลบลงมานี่ฮะคนที่พลิกคว่ำมาเนี่ย ได้รับบาดเจ็บจากการโดนหลังคาทับแขนคันนี้นะฮะ ได้รับบาดเจ็บจากการโดนหลังคาทับแขนไม่เสียชีวิต
อ๋อเลย
นะฮะ
โอ้โหพลิกหลายตลบขนาดนั้นไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
โอ้โห
นี่
แสดงว่าเขาคาดเบลนะ
แต่คว่ำเลย
ใช่
แน่นอนฮะถ้าเกิดไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยคอหักแน่นอน
ใช่
โอ้โหนี่ฮะ
แล้ว
ต้อง
มันหลบไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่รู้จะยังไงแล้วตอนนั้นนะ
แต่เขาก็หลบได้
หลบได้แสดงว่าแบบ
สติดีมาก
สุดยอด
โอ้โหนี่แหละฮะท่านผู้ชมต้องคาด safety belt นะฮะบรรจงต้องคาดนะ
ใช่ ผมคาดตลอดเลย
ดีมาก แล้ว
หลังๆชักคาดไม่ถึงแล้ว
ทำไมเริ่ม
เริ่มอ้วน
เริ่มอ้วน
เราอะชอบเราต้องคาดแล้วจะลืมใส่ถุงเลยนะ
ครับ เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับขับรถเนี่ย รถผมมีถุงอยู่แล้วแหม
ถุงไอ้ถุง
ถุงลมนิรภัย
แอร์แบ็ก
ใช่
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ก็ใช่ไง อ่ะลาไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ